มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ สาม ค่ะกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนั่นเองค่ะซึ่งเบรกนี้ค่ะเราจะเป็นช่วงของ
ถูกต้องครับ Entertain News ถูกต้องครับ
Entertain News ค่ะเป็นการนำเสนอข่าวข่าวนะของแวดวงฮอลลีวูดแล้วก็เอเชียค่ะ ว่าความเคลื่อนไหวของดาราศิลปินเหล่านั้นเนี่ยเขามีอะไรเคลื่อนไหวให้เราได้อัปเดตกันบ้างนะคะมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะจากเว็บไซต์ของสยามดารากันดีกว่าค่ะกับข่าวคราวนะของป้ามัวหรือเดมี่มัวของเรานะคะหลังจากนะคะที่เลิกลากับอดีตสามีสุดหล่อคุชเชอร์นะคะ
ครับ ถูกต้องครับ ครับ อืม ครับ อ่า
ล่าสุดค่ะดูเหมือนว่าทางฝ่ายอดีตสามีคุชเชอร์เนี่ยนะคะ จะมีการปลูกต้นรักครั้งใหม่กับมิล่าคูนิสดาราสาวสุดสวยรุ่นราวคราวเดียวกัน และเหมือนกับว่าคู่นี้นะคะจะมีการประกาศแต่งงานกัน
ครับ
ทันใดนั้นเมื่อป้ามัวค่ะพี่เต้ยค่ะได้รู้ข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังจะมีประกาศข่าวดีกันเธอก็รีบเดินหน้าแซงเลยค่ะด้วยการนะคะไม่ยอมน้อยหน้าอดีตผัวเด็กค่ะเดมี่มัวนางเอกสาวใหญ่
อ่ารู้ปุ๊บ อ่า ครับ อืม ครับ
สองพัน ปีแห่งวงการฮอลลีวูดเนี่ยนะคะเขาบอกว่านะขอจัดเรียกว่านะคะเตรียมงานแต่งงานเรียกว่าฟ้าแลบ
ครับ คือสายฟ้าแลบเลย
ทันทีพอรู้ว่าอดีตผัวเด็กเนี่ยนะคะจะมีงานแต่งตัวเองรีบชิงก่อนเลยค่ะคุณน้องค่ะนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
บอกนะคะ ระหว่างเธอกับซอนไฟเดย์มือกลองวงร็อกเกอร์ชื่อดังนะเดซซาร่าเนี่ยค่ะมีหนำซ้ำเขายังบอกอีกค่ะว่าป้าเดมี่มัวของเราเนี่ยค่ะ
อืม อืม ครับ
ยังพร้อมที่จะมีทายาทอีกทันที
เอาจริงเลยเหรอ คือเปิดอู่ปั๊บปั๊มเลย
คือตอนนี้เขาก็เปิดอยู่นะแต่หมายถึงว่าถ้าแต่งปุ๊บนี่คือมีทายาทให้ทันทีโดยที่ไม่ได้เกรงว่าตอนนี้ตัวเองอายุเท่าไหร่แต่เชื่อว่าตัวเองแข็งแรงพอที่จะมีทายาทให้ให้กับ
อ่า โอ้โห อ๋อ โอ้โห
แฟนหนุ่มของเขานะคะสำหรับชอนไฟเดย์เนี่ยนะคะและที่สำคัญก็บอกว่างานนี้นะคะตัวแอชชันคุสเตอร์เนี่ยผัวเก่าเนี่ยนะคะที่แต่งกันกำลังจะแต่งงานกับ
ครับครับ อืม
มีนาคูนิสนะคะพอได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะเกิดอาการตกใจ
อืม ช็อกไหม
ช็อก
ช็อกไงเออ
เออนะจ๊ะนะคะและที่สำคัญอ่ะเดี๋ยวดูเนื้อในข่าวเขาบอกว่าแหล่งข่าวเนี่ยยังกล่าวอีกว่านะพวกเขาเนี่ยพร้อมแต่งงานกันทุกเมื่อ
อืม ครับ
หมายถึงเดมี่มัวนะคะกับแฟนหนุ่มชอนไฟเดย์มือกลองวงร็อกเกอร์นะคะเดซาร่าเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะแต่งงานนะคะก็ได้มีการพูดคุยกับแฟนหนุ่มและแฟนหนุ่มเองก็ตกปากรับคำทันทีเลยค่ะโดยบางกระแสก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสถานที่นั้นที่เป็นแคลิฟอร์เนียนะคะเขาบอกว่าพวกเขาได้คุยเรื่องการแต่งงานกันมาบ้างแล้วนะคะแล้วพวกเขาอยากจะหาสถานที่จัดงานแบบเงียบๆนะคะโดยที่พวกเขาวางแผนค่ะถึงขั้นจะมีลูกด้วยกันอีกด้วยซ้ำนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าในสิ่งที่เดมี่มัวคิดทั้งหมดอาจเกิดขึ้นก่อนที่คุชเชอร์นะอดีตผัวเด็กเนี่ยนะคะวัย สามสิบหก ปีจะแต่งงานกับคูนิสนะคะ
ครับ
ซึ่งแหล่งข่าวยังบอกอีกว่าพวกเขาน่าจะแต่งงานกันช่วงปีหน้าที่มันจะถึงนี้
อืม
นับเวลาไปนะจากเดือนนี้เดือนมิถุนายน
ครับ
อีกไม่กี่เดือนปลายปี เปิดปีหน้าศักราชหน้า
อ่ะ
เดมี่มัวแต่งตัดหน้าเลยจ้ะ
แต่งตัดหน้าเลยเหรอครับ
ให้รู้ไปเลย
อ๋อ
นะน่าเธอเธอเธอมีคนอื่นได้ฉันก็มีคนอื่นได้เหมือนกันนะคะและที่สำคัญก็บอกว่านะคะตอนนี้นะคะนะคะเดมี่มัวเนี่ยกำลังฟิตหุ่นตัวเองให้กลับมาฟิตปึงปังแล้วก็ดูดีในสายตาของแฟนหนุ่มชาวร็อกเกอร์ด้วย
ครับ ครับ อ๋อคือจะได้แบบว่าวันแต่งงานจะได้เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด
มัดใจหนุ่ม ใช่ใช่และที่สำคัญแหล่งข่าวใกล้ชิดยังเปิดเผยอีกด้วยนะคะว่าเดมี่มัวอยากมีลูกกับชอนมากๆและถ้าหากเธอขโมยซีนแย่งความเด่นความดังจากแอสตันและมีล่าได้นะคะ
นะฮะเออ อืม อืม เออ ครับ
คงจะมันพิลึกแลนะจ๊ะเธอต้องการแสดงทุกๆคนเนี่ยนะคะโดยเฉพาะแอสตันได้เห็นว่าชีวิตของเธอเนี่ยก็ก้าวไปข้างหน้าเหมือนกันแม้จะเลิกกับเธอไป
เออ อ๋อประมาณนั้น
มันเหมือนการแต่งงานประชดหรอวะพี่เต้ย
เออมันเหมือนการประชดกันบางทีไม่ดีไม่ดีนะฮะรอพร้อมก่อนดีกว่า
นะ
รอพร้อมจริงๆก่อนดีกว่า
ไม่คือคือถ้าคนสองคนทำประชดกันแล้วคนที่สามล่ะ
<laughs> เออ
คือคือคือในความรู้สึกพี่นะพี่มีความรู้สึกว่าแอสตันเนี่ยนะคะกับกับมิล่าคูนิสนะคะคือเขาก็รักกันนึกออกไหม
อืม ครับ ใช่ใช่ครับ
คือเกิดจากความรักที่เกิดจากความเข้าใจ
อืม
แต่ถ้าเกิดแต่งงานกันเขาก็เกิดจากความรักที่เข้าใจกัน
แต่ว่าคู่ของ
แต่ดูของเดมี่มัวเนี่ย
ป้ามัวเนี่ยดิ
ป้ามัวนะคะกับซอนเนี่ยนะคะดูเหมือนกับว่า
เออ เห็นเขาว่าเพิ่งคบกันมาได้ไม่นานมากเท่าไหร่นะฮะเออ <laughs> ครับ
ประชดอ่ะ ไม่นานไม่นานไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะคะและที่สำคัญนี่นะคะเขาบอกว่ารายละเอียดเขาบอกว่าเดมี่มัวนะคะหย่าขาดกับแอสตันคุชเชอร์เนี่ยเมื่อปลายปี สองพันสิบเอ็ด นะคะหลังจากฝ่ายชายโดนแฉว่าไปโซ้ยสาวรุ่นนางหนึ่งนะคะชื่อว่าซาร่าลีนะคะแต่ในส่วนของเดมี่มัวเนี่ยเธอคิดว่านะคะเธอกับเขาเนี่ยไม่สามารถไปไกลได้เพราะด้วยหนึ่งอายุที่ต่างกันสองทัศนคติที่แตกต่างกันนะที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ายุติลงนะคะเลยทำให้ฝ่ายชายเนี่ยหันกลับไปคบนะคะกับมิล่าคูนิสแล้วก็มีการวางแผนว่าจะแต่งงานกันนะคะเขาบอกว่าทั้งนี้ค่ะเดมี่เนี่ยรู้จักกับนะคะไฟเดย์หรือชอนเนี่ยนะคะนะคะผ่านการแนะนำของโดยนะคะรูเมอร์ลูกสาวคนโตของเธอเอง
อืม อืม ครับ อืม โอ้โห อืม ครับ
คือพูดง่ายๆก็ยังคอนคอนเซปต์เดิมคือกินเด็ก
กินเด็กกินเด็กนะฮะ
และที่สำคัญเป็นเพื่อนของลูกสาวคนโตเธอเอง
เรื่องคือเด็กก็ชอบให้คุณป้าเนี่ยกินก็ด้วยนะฮะเออแต่เขาสวยอยู่
เอาล่ะ ก็ไม่งั้นนางจะได้ฉายา
สวยวันนี้
สองพัน ปีเหรอจ๊ะเพราะเธอกินเด็กอยู่ขนาดนี้
ถูกต้องนะครับ อ่ะรอดูติดตามแล้วกันว่า
เออ
ใกล้วันเข้าไปถึงเท่าไหร่อาจจะมีการ cancel กันหรืออาจจะแบบว่า
เออเออเออ
คิดได้แล้วว่าเฮ้ยไม่น่าทำเลยว่ะ
เออเดี๋ยวรอดูรอดูต่อไป
อะไรประมาณนี้บางทีมันชั่ววูบบางทีคนอาจจะชั่ววูบไง
ใช่ใช่นะเราดูต่อไปแล้วกันนะคะอ่ะ
อืม ถูกต้องครับมาที่อีกหนึ่งคู่ดีกว่าคู่นี้ก็หลายๆคนทั้งเชียร์ทั้งแช่งนะฮะสำหรับเซเลน่าโกเมสนะครับแล้วก็จัสตินบีเบอร์นะฮะเขาบอกว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่เรียกได้ว่าผีเน่ากับโลงผุกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า
ค่ะ อ่า จ้ะ เออ
รักรักเลิกเลิกกันไป
เออฉันชอบจังเลยอ่ะคำพูดเนี่ยผีเน่ากับโลงผุมันมีความรู้สึกว่ามันไม่อะไรจะคู่กันได้ขนาดนี้คือมันเน่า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 ยิ่งกว่าเน่าอ่ะ
อืม คือ ประมาณนั้น ประมาณนั้นเขาบอกช่วงแรกๆที่
เออ
pop star นะฮะคุณจัสตินบีเบอร์ตอนแรกที่เข้ามาวงการก็เออออกแนว
อ่ะฮะ จัสตินบีเบอร์ โอ้ยน่ารัก
ใสๆน่ารักน่ารัก
ฉันยังชอบเด็กคนนี้เลยอ่ะ
แต่ว่าวันเวลาผ่านไปครับโอ้โห
เขาเรียกว่าแก่งกล้าประสบการณ์มากขึ้นบีเวอร์ก็ไม่เคยกลัวใครนะจ๊ะเออ
โอ้ ถูกต้องนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้ว
เอออ่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เลิกกันล่าสุดนะครับเพราะว่าทางฝ่ายหญิงนะฮะต้องเข้ารับการบำบัดเลยทีเดียวเพราะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบำบัดอะไรคุณน้อง
บำบัดสภาพจิตใจไงเพราะเราไม่รู้ว่าบางทีการอยู่กับคนที่กินเกรียนขนาดนั้นนะแล้วก็พอเอามีคนเดียวแล้วเงี้ยแล้วไม่รู้ว่า ต้องต้องบำบัดเลย
คือคือพูดง่ายๆว่าคือบีเบอร์เนี่ยค่ะคนดูภายนอกเนี่ยนะคะหรือว่าได้รับข่าวสารจากเขามาโดยตลอดเนี่ย
เออ อืม ครับ
จะรู้มาโดยตลอดว่าเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่นิยมความรุนแรง
ครับ
อารมณ์ปุ๊ดปี๊ดปาดนะคะพร้อมจะมี
ประมาณนั้นวัยรุ่นวัยรุ่น
พร้อมจะมีเรื่องตลอดเวลาหรือภาษาไทยที่เรียกว่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนตลอดนั่นเองค่ะ
ใช่ ประมาณนั้นนะครับอืม
และทำให้คนที่อยู่ด้วยอย่างเซเลน่าโกเมสเนี่ยเกิดอาการเขาเรียกว่าวันนี้เธอดีกับฉันพรุ่งนี้เธอจะเตะก้านคอฉันหรือเปล่าฉันไม่รู้
อืม อันนี้ไม่แน่ใจ
เลยวิตกกังวลไงพอเลิกไปปุ๊บเลยต้องไปเช็คสภาพใจตัวเองว่าเฮ้ยฉันปกติดีไหมหรือคนที่เข้ามาหาฉันเนี่ยอย่างเธอมาจีบฉันใหม่เงี้ย
ครับ เฮ้ย เออ ครับครับ
เฮ้ยเธอผิดปกติหรือว่าฉันผิดปกติ
ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าทั้งคู่พอเลิกกันไปปุ๊บนะครับเขาบอกว่าเอ่อเพื่อนสนิทแล้วก็ครอบครัวทางฝ่ายหญิงเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหแทบจะเลี้ยงปิดเมืองเลี้ยงฉลองกันเลย
ต้องเลยไปบำบัดตัวเองสักนิดนึง อ่า ค่ะ ค่ะ
เลิกกันได้สักทีเนี่ยดีแล้วนะฮะแต่ว่าเหมือนกับว่าได้พ้นจากวงจรอุบาท
เออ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  วงจรอุบาทเลยเหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้นคือจัสตินบีเบอร์อาจจะมีการแบบว่าปาร์ตี้กันเยอะมากอืม
ไม่เธอจะเข้าใจว่าบีเบอร์เนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเขามีข่าวเยอะมากนะคะข่าวกับนัวสาวๆในผับบ้างข่าวที่ว่า
ครับ โอ้โห ไปบราซิลนี่ก็ไปฟาดถึงบราซิลนี่เลย
โอ้โห บราซิลคือกระทิงนี่เขาเรียกว่ากระโดดเลยทีเดียวนะ
อาจารย์ เออแต่ว่าล่าสุดเลยมีข่าวออกมาฮะว่าทั้งคู่ครับกลับมาปลูกต้นรักกันอีกแล้ว
เออ
งงไหม
ผีเน่าก็ลงผูเออก็บอกกันนี้
ของจริงนะฮะล่าสุดมีภาพยืนยันครับว่าพวกเขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์สามล้อ
เออเออ ซ้อน อ่าซ้อนกัน
คือกอดกันแบบว่าโอ้โห
แนบแน่นปานว่าจะกลืนกันเป็นร่างเดียว
ประมาณนั้นนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโรแมนติกสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับทำให้คนรอบข้างแบบว่าตกใจแล้วเฮ้ย
ค่ะ อ่า เออ เฮ้ยแกกลับมาอีกแล้วเหรอ
มันกลับมาอีกแล้วเหรอนะฮะหลายๆคนก็ห่วง
ไหนเพิ่งบอกว่าเพิ่งจะไปบำบัดมาหมาดๆเออ
เออนะฮะแต่หลายๆคนก็บอกว่าจริงๆแล้วก็คือไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกเพราะว่า
ค่ะ
รักรักเลิกเลิกกันมาเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก
หลายครั้งหลายครั้งมากอืม
ประมาณนั้นนะครับแต่เขาบอกว่ามันก็เดี๋ยวมันก็เป็นแบบนี้หลายๆคนครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็
ค่ะ เออ ก็เริ่มชินแล้ว
เริ่มชินเพื่อนๆก็เริ่มชินก็คือบางทีแล้วจะไปบังคับก็ลำบากความรักอืม
คือจะต้องบอกว่าแรกๆที่เลิกกันครั้งแรกเนี่ยนะคะหลายคนบอกว่าไม่อยากให้เลิกเพราะว่าเป็นคู่ที่น่ารักบีเบอร์เองนะคะก็แสนที่จะรักเซเลน่าโกเมสค่ะถ้าจะเอ่อเราย้อนกลับไปได้นะมีงานวันเกิดหนึ่งงานของเซเลน่าโกเมสที่ตัวบีเบอร์เองนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เรียกว่าทุ่มสุดตัวแล้วก็งานวันเกิดของบีเบอร์เองเซเลน่าเนี่ยถึงกับยอมทิ้งกองถ่ายนะบินไปเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่มด้วย
อื
ถ้าเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วถ้ายังจำกันได้อยู่
ม แต่ว่าล่าสุดเลยอย่างที่บอกไปหลังจากที่กลับมาคบกันปุ๊บ
อ่า ทำไมคะ
ปาร์ตี้มันต้องมีฮะเออ
อ๋ออีกแล้วเหรอคะ
กลับมาคบกันมันต้องมีการจัดฉลองปาร์ตี้นะครับที่บ้านของเซเลน่าโกเมสนะครับก็ล่าสุดก็ตำรวจนะฮะแคลิฟอร์เนียครับบุกมาเยี่ยมเธอถึงบ้านนะครับที่
อ่าอ่าอ่า จ้ะ เออ
Hidden Hills นั่นเองนะ ครับนะฮะเพราะว่ามีคนมีชาวบ้านโทรไปแจ้งนะฮะว่า
Hidden Hill อืม ก็
จัดปาร์ตี้เสียงดังเสียงดังนะทำลายความสุขของคนอื
เออ อ่าฮะ เอ่
นเออ
อประมาณแบบนั้นมาอีกหนึ่งข่าวดีกว่าสำหรับสาวสวยคนดังคนนี้จากเว็บไซต์สยามดาราของเราค่ะกับเทเลอร์สวิฟต์กันบ้างค่ะหลังจากที่ถ้าเราย้อนกลับไปนะของเหล่าคนดังฮอลลีวูดและก็เอเชียนะคะ
ครับ
มักจะโดนคุกคามค่ะพี่เต้ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของงาคนที่ว่าผิดปกติบ้างหรือคนที่เกลียดขี้หน้าเราบ้าง
ครับ เอาง่ายคือเป็นแฟนคลับโรคจิต
ประมาณแบบนั้น
แอนตี้แอนตี้แอนตี้แฟนอืม
รักบ้างไม่รักบ้างนะคะก็เรียกว่าขโมยก็มีปีนเข้ามาบ้านนะคะเพราะล่าสุดเนี่ยสาวเทเลอร์สวิฟต์ของเราเนี่ยสาวสวยคนดังเนี่ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็เพิ่งจะโดนนะคะสามหนุ่มที่ดูเหมือนว่านะคะ จิตไม่ปกติมาก่อกวน
อืม
แต่โชคดีที่วันนั้นสาวเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยไม่ได้อยู่บ้าน และก่อนหน้านี้ค่ะต้องย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางบ้านของเซนด้าบูล็อกเองก็มีขโมยเข้าบ้านเหมือนกัน
เหรอ
แต่แซนด้าบูล็อกเนี่ยอยู่บ้านแต่เราก็ไหวตัวทัน
อ๋อ
ก็เรียกว่าปาฏิหาริย์ช่วยนะคะก็บอกว่ารายงานข่าวในระบุว่านะคะสามผู้ต้องหาที่เป็นชาวเมืองของคอนเนติคัตนะคะคือไมเคิลฮอริแกนนะคะวัย
ครับ
ยี่สิบเก้า ปีนะคะคริสตันแล้วก็เอมิลี่เนี่ยนะคะโดนจับข้อหาก่อกวนความไม่สงบในคืนของวันอาทิตย์ที่ที่ผ่านมานะคะหลังถูกกล่าวหาว่าขว้างปาขวดเบียร์ใส่บ้านของนักร้องสาวคนสวยเทเลอร์สวิฟต์นะคะพร้อมกับตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำบ้าน
ครับ อืม ครับ อืม
นะทั้งยังชูนิ้วแจกกล้วยให้นับกันไม่ถ้วนว่ามีกี่อัน
ครับ
งานนี้
ยามหิวหรือเปล่าเขาก็เลยแจกกล้วยไปให้หรือเปล่า
ร้อน ฮะ ก็ไม่รู้เขาบอกว่านะคะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยประจำบ้านของเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยอดทนรนไม่ไหว
<laughs> ครับ ครับ
อดรนทนไม่ไหวนะคะก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะท้องถิ่นเนี่ยให้มาจับกุมหน่อยเถอะ
อืม ครับ
นะเพราะว่าก่อกวนนะคะแต่ว่าโชคดีที่วันนั้นเนี่ยเทเลอร์สวิฟต์ไม่อยู่ค่ะเขาบอกว่างานนี้ค่ะไรอันพอรี่เนี่ยหนึ่งในเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำบ้านของนักร้องสาวคนสวยเทเลอร์สวิฟต์นะคะผู้ต้องหานะบอกว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะชูนิ้วนะคะไม่ต้องให้ดิฉันชูว่านิ้วอะไรนะคะนั่นแหละนิ้วนั้นนะคะแจกกล้วยนะให้กับเหล่านะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำบ้านเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยเรียกว่าอิ่มกล้วยกันเลยมื้อนั้นนะคะเยอะแยะมากมายค่ะและเขาก็ยังฉวยโอกาสนะโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานได้นะแต่หนึ่งในผู้ต้องหานะคะก็โต้ประเด็นประเด็นนี้ว่าพวกเขาทำนิ้วทำมือเป็นสัญลักษณ์สันติภาพ
ครับ ครับ อืม เอ่อสันติภาพอย่างนี้
ไหนพี่เต้ยลองทำเราก็ไม่รู้แต่ไอ้นิ้วนั่นน่ะ
อย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไงเราก็ไม่แน่ใจ อย่างนี้เหรอหรือยังไง
ไม่รู้แต่เขายืนยันว่าเป็นการโชว์นิ้วสันติภาพไม่ได้ที่จะไปก่อกวนอะไรกับบ้านของเทเลอร์สวิฟต์
อื
นี่เขาบอกว่าทำเหมือนกับในมิวสิกวิดีโอของเทเลอร์สวิฟต์
ม อืม
เพลง twen อ่าเพลงอ่า twenty
อืมครับ
twenty-two นะคะซึ่งก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยฟังแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นเพราะว่าไอ้คุณชูนิ้วสันติภาพเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ที่คุณปาขวดเบียร์ใส่เขาเนี่ยมันสันติภาพตรงไหน
ครับ เออ <laughs> อาจจะแบบว่าเออหิวเบียร์หิวเบียร์
ฮะ ก็ไม่รู้นะเขาบอกว่า
บางที คนเมาบางทีทำอะไรแล้วอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่อืม
ขาดสติ แต่แต่ถึงขนาดปาขวดเบียร์เนี่ยนะแล้วบอกว่าสันติภาพ
ไม่รู้
แล้ว
<laughs>
แล้วยังไงเออลองไหมลองบ้านพี่เต้ยดูไหม
เออ ไม่ดีไม่ดีนะฮะอย่ามาบ้านผมเลยบ้านผมไม่มีสันติภาพไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรครับ
เออ อ๋อเราไม่มีสันติภาพใช่ไหมเขาบอกว่างานนี้ทั้งสามคนก็ถูกจับกุมไปแล้วก็สอบสวนค่ะแล้วก็นะคะก็ถูกปล่อยตัวออกมาหลังจากที่ถูกกักไว้หนึ่งคืนค่ะนะ
ครับ
งานนี้ก็รอดพ้นไปนะสำหรับสาวเทเลอร์สวิฟต์นะคะเขาบอกว่านะเขาบอกว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่ครั้งแรกนะที่สาวเทเลอร์สวิฟต์โดน
อืม อ่า โอ้โหจริงเหรอ
ใช่
เออบางทีแล้วเป็นเป็นธรรมดานะฮะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดด้วยแต่บางทีแล้วคนที่เป็น
อืม ใช่
anti fan อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะโอ้โหน่ากลัวนะ
เนอะ
ไปบุกถึงบ้านเนี่ยบางทีแล้วมันโอ้โหมันความส่วนตัวเนี่ย
ใช่ เข้าใจเข้าใจเลยว่าคนดังฮอลลีวูดเนี่ยทำไมถึงต้องมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยส่วนตัว
บอดี้การ์ด อืมเพราะว่าบางทีแล้วค่อนข้างอันตรายนะถ้าเจอคนแบบนี้เยอะๆนะ
จริงๆเข้าใจ เออ ถูก
อันตรายเหมือนกัน
ถูกแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยที่ย้อนกลับไปนะปี
นะฮะอืม
สองพันสิบสาม ของ Taylor Swift เนี่ยนะบ้านราคาหลังละ
ครับ
สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์เนี่ยโดนบุกเข้าไปด้วยสองผู้ต้องหาเข้าไปเธอคิดดูแล้วเทเลอร์สวิฟต์นอนอยู่
โอ้โห นะฮะ เออแต่โชคดี อ่ะจริงเหรอฮะแต่ว่าไม่โดนอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อโอเคโชคดีโชคดี
คือเขามีกล้องวงจรปิดไงเธอถ้าเป็นบ้านเราเหรอ
ครับครับ
นอนไปเถอะ
โดนแล้ว
เหมือนน้องคนนึงไงที่ขึ้นไปขโมยเครื่องสำอางอะจำได้ไหม
อ๋อ อ๋อครับจำได้จำได้
<laughs> น้องนอนอยู่บนเตียง
เอออ่ะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวรอดูติดตามผลงานกันต่อไปแล้วกันนะครับมากันที่อีกหนึ่งข่าวไปที่แดนกิมจิกันดีกว่าประเทศเกาหลีครับล่าสุดมีข่าวทำเอาแฟนคลับไอดอลเกาหลีครับทั้งสองวงฮะช็อกนะฮะน้ำตา
ใช่ค่ะอ่ะ จ้ะ อ่ะฮะ ทำไมคะ
ตกในกันเลยทีเดียวสำหรับกรณีที่ leader สาวร่างเล็กนะครับแห่ง Girl Generation นะฮะคิมแทยอนนะครับถูกปาปารัสซี่ครับแอบถ่ายนะฮะขณะที่เธอเนี่ยขับรถนะครับมารอรับนะฮะบยอนแบ็คฮยอนนะฮะหนุ่มหล่อจากวง
อ่ะฮะ อืม
เอ็กโซ นั่นเองนะครับแถมยังบอกว่า
อ่ะ
ทั้งคู่เนี่ยออกมาบอกว่าคบกันแล้วนะฮะคบหาดูใจกันมากว่าสี่เดือนแล้ว
สี่เดือนแล้วใช่ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ติดตามใน
เออ
ไอ จี รวมไปถึงรูปนะที่มันจะมีรูปหลุด
ครับ ครับ
ของทั้งคู่เนี่ยออกมาโชว์ความหวาน
เออแต่ว่าทางล่าสุดเลยฮะทางเอ่อ
ค่ะ
เอส เอ็ม Entertainment ต้นสังกัดของทั้งคู่นะฮะก็
เออฮะออกมาปฏิเสธ
ออกมา confirm ออกมา confirm เลยออกมา
อ๋อเหรอ
confirm ชัดๆเลยครับว่าแบ็คฮยอนกับแทยอนเนี่ยคบกันจริงๆนะฮะโดยเริ่มอืม
คบกัน ไม่คือคือเราต้องบอกแบบนี้นะว่ากฎเหล็กของการเป็นศิลปินนักร้องของเกาหลีเนี่ยห้ามมีแฟน
ครับ ครับ อืม เออ
แต่คู่นี้ทำไมถึงมีได้
ถูกต้องนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็
เออ
เอส เอ็ม เนี่ยก็ได้แถลงออกมาประมาณว่าจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มความสัมพันธ์นะฮะจากรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันนะครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาจนกระทั่งออกเดทกันตามที่ข่าวเนี่ยนำเสนอไปนะครับแล้วก็ถ้าแต่ว่าหลังจากที่ข่าวนี้ออกไปเนี่ยทำให้แฟนคลับนะครับของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะช็อกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไงนะฮะว่าทำไมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เออ อืม อืม
ถึงมาคบกันได้ครับเพราะว่า